ไปกันต่อครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับเรื่องการงานครับเหนื่อยติดขัดและมีอุปสรรคบ้างนะครับแต่คนวันอังคารก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับคนที่ทำงานประจำนะครับระวังจะมีปัญหาพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานระวังเรื่องคำพูดเอาไว้ด้วยนะฮะระวังท่านจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับแล้วก็ธุรกิจเนี่ยนะฮะสำหรับผู้ประกอบการก็แล้วแต่นะฮะช่วงนี้ต้องยืดหยุ่นนะครับอาจจะต้องมีลดแลกแจกแถมนะครับถึงจะสามารถที่จะเกิดความคล่องตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารอาจจะต้องปรับตัวหน่อยนะครับส่วนเรื่องการเงินครับมีรายจ่ายเข้ามาครับรายรับก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับการเงินก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนมีอายุเข้ามาคนมีคู่ดูแลกันดีครับความรักถือว่าดีนะวันอังคารสุขภาพครับก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ควรประมาทในชีวิตนะครับเรื่องโชคลาภจะมาจากทะเบียนรถนะครับคนวันอังคารนะฮะโดดเด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังแบบนี้นะครับภาพรวมของคนวันอังคารก็ไม่ได้แย่อะไรอาจจะมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้กับคนวันอังคารอย่าลืมช่วงท้ายครับมีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงแล้วก็เรื่องของเลขเด็ดครับวันนี้ครับเป็นวันพุธกลางวันนะครับสำหรับช่วงถัดมาฮะต่อจากวันอังคารนะครับการงานคุณจะมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสที่จะติดต่อพูดคุยกับคนต่างประเทศนะครับหรือว่าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Export Import ถือว่าดีนะครับมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโครงการใหม่ๆหรือว่าแม้แม้กระทั่งโครงการที่เคยคิดเอาไว้งานเก่าๆก็อาจจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าดีนะฮะการเงินไม่ดีเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับมีปัญหาติดขัดการเงินไม่พอจ่ายนะครับต้องบอกว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยการเงินไม่ดีครับความรักคนโสดจะมีคนที่รุ่นใหญ่เข้ามาครับแล้วคนมีคู่จะดูแลกันดีนะฮะช่วงนี้ความรักวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าราบรื่นใช้ได้เลยนะฮะเรื่องของสุขภาพครับหายป่วยจะกลับมาแข็งแรงกลับมาสดชื่นกลับมามีความสุขนะครับเรื่องของอุบัติเหตุมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะฮะเพราะนั้นชาววันพุธกลางวันต้องระมัดระวังการเดินทางด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ